สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของจีนเช้าจีนบ่ายนะคะ ประจำวันที่ 17 พฤศจิกายน 65 นะคำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะสำหรับจีนเช้าตัวเด่นก็คือ 9 กับ 7 5 กับ 1 นะคะ 90 91 93 95 97 99 70 71 73 75 77 79 1 ก็ 1 1 1 3 1 5 1 7 1 9 5 ก็ 5 1 5 3 5 7 5 9 ขาดอีกตัวหนึ่งก็คือ 3 9 3 มาใส่เนาะ 9 7 3 3 1 5 7 3 5 7 9 1 3 อย่างนี้ก็ได้เนาะ3ตัวก็ 7 9 5 9 5 1 7 5 1 3 1 7 ก็อย่างที่บอกเนาะเอา 3 มาใส่ ต่อไปบ่าย 7 กับ 8 5 กับ 0 7 0 7 1 7 3 7 5 7 8 7 9 8 0 8 1 8 3 8 5 8 7 8 9 0 ก็ 0 0 0 0 2 0 4 0 6 0 8 5 ก็ 5 0 5 1 5 3 5 5 5 7 5 9 เนาะ3ตัวก็ 7 8 0 5 7 8 7 8 9 9 7 0 5 8 0 เนาะก็ขอให้ทุกคนโชคดีทั้ง2แนวทางนะคะใครจะเล่น VIP ก็จับคู่ซื้อเอาเนาะอย่าลืมบ่ายซื้อเช้าด้วยนะเมื่อวานนี้ของเราเข้าตรงๆเลยเด้อเช้าแตก3ตัวนะ แต่เราไม่ชอบจะลงโชว์โฆษณาหรอก มันมีกลเกมในการเล่น คนไหนที่ทำเข้าดีๆ มันจะล็อก user เราเลยนะสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์ให้นะคะเฮงๆปังๆค่ะ สวัสดีค่ะ